还是在纠缠。
ข้ารู้ว่าตอนนี้ทำอะไรไปก็ไม่อาจชดเชยได้ แต่ตอนนี้ข้าเพียงอยากจะให้เจ้าได้ดี เขาบอกเพียงว่าอยากเจอภรรยา อืม รัน รันรัน ขอบคุณเจ้ามากนะ ขอบคุณที่เจ้ายังมาหาข้า
ถ้าจะพูดแค่นี้ก็ไม่จำเป็น
เอ๊ะเจ้าอย่าไปอย่าไป ข้า ข้าไม่ได้อยากขอร้องให้เจ้าอภัยให้ ขอเพียงแค่อยากเห็นเจ้า พูดคุยกับเจ้าเพราะว่าบางที นี่อาจจะเป็นการพบหน้ากันครั้งสุดท้าย หลายวันนี้ที่หมดสติไป ข้ามักจะฝัน ในฝันนั้น ไม่มีเงินทองชื่อเสียงอำนาจ ไม่มีเหอซื่อไม่มีอะไรเลยมีเพียงแค่เจ้าพวกเรามีลูกหลานมากมาย ทุกครั้งที่ข้าตื่นขึ้นมา ข้าก็รู้สึกว่านั่นคือความจริง นั่นถึงเป็น สิ่งที่พวกเราควรจะมี
สิ่งที่พูดมา คงมีแค่ในความฝัน
ใช่ ข้ารู้ดีแก่ใจว่าข้าทำร้ายเจ้ามาก ข้ารู้ว่าตอนนี้ทำอะไรไปก็ไม่อาจชดเชยได้ แต่ตอนนี้ข้าเพียงอยากจะให้เจ้าได้ดี อยากให้ชีวิตของเจ้าปลอดภัย ขอโทษด้วยนะ
ชีวิตนี้ เราไม่ต้องพบกันอีก ก็พอแล้ว
เออช้า ช้าก่อน
หนังสือหย่า
รักษาตัวด้วย ฮะ